สมาชิก Honda City Zx เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เพื่อขอคำแนะนำปรึกษาในการซ่อมบำรุงรถยนต์คันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อาจารย์ใหญ่ก็ลงมาวินิจฉัยอาการด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนของการทดสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ ก่อนทำการซ่อมบำรุงนะคะ
ไหน แอร์เลยไปล้างแอร์เลย เอดีขึ้นมาก
สำหรับ Honda City Zx คันนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจสอบในส่วนของระบบเครื่องยนต์ค่ะ รวมไปถึงการตรวจสอบระบบเกียร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อและสมองเกียร์ชุดบนนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการบำรุงรักษาด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ พร้อมกับบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ มีการตรวจสอบในส่วนของระบบคอยหัวเทียนนะคะ หรือว่าคอยจุดระเบิดค่ะ แล้วก็ถอดออกมานะคะ เพื่อไป test ทดสอบค่ะ
นี่ตัวแรกไง
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ
นี่ตัว
test ทดสอบคอยหัวเทียนนะคะ เพื่อสังเกตอาการผิดปกติจากรถยนต์ค่ะ ก็คือว่าตรวจเช็คในส่วนของอาการรั่ว
ตัวใหญ่มัน
แล้วก็ประสิทธิภาพในการจ่ายไฟนะคะ ยังจ่ายไฟได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่หรือไม่ค่ะ รวมไปถึงการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วใหม่นะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เมื่อรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานสักระยะหนึ่งนะคะ จะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ระยะวาล์วของเครื่องยนต์อาจเปลี่ยนไปตามการทำงานค่ะ ทำให้ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆนะคะ จึงต้องทำการปรับตั้งค่าใหม่เพื่อให้ได้ค่าตามมาตรฐานรถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ มีการบำรุงรักษาด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ สารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหายนะคะ ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบเคลือบกระบอกสูบค่ะ เปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วใหม่นะคะ เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานอาจเสื่อมสภาพหรือเกิดการสึกหรอได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาครอบวาล์วนะคะ ประกอบหัวเทียนคอยไฟเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะทำการซ่อมบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนของการถอดสมองเกียร์ชุดบนนะคะ ออกมาเพื่อทำความสะอาดนะคะ ก็คือการแยกเกียร์นะคะ เอาไฮดรอลิกวาล์ว body ออกมาล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะคะปะเก็นและซีลโอลิงค่ะ จะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เนื่องจากรถที่มีอายุการใช้งานนะคะ ของเดิมของเก่าอาจเสื่อมสภาพนะคะ หรือว่าชำรุดได้ค่ะ สมองเกียร์เป็นส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งในเกียร์ออโต้ทุกรุ่นค่ะ สมองเกียร์มีหน้าที่ในการควบคุมทางเดินของน้ำมันเกียร์ โดยมีโซลินอยด์ควบคุม และยังเป็นตัวสั่งในการสับเกียร์ด้วยค่ะ ลักษณะทางเดินของน้ำมันเกียร์นะคะ มีลักษณะคล้ายทางเดินเขาวงกตค่ะ และยังสามารถสร้างแรงบิดให้กับเกียร์ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรบำรุงรักษาระบบเกียร์ให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับ Honda City Zx คันนี้นะคะ เลือกการบำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยการฟอกเกียร์และการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนของการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ ทีมช่างนะคะนำแม่แรงยกล้อที่มีการขับเคลื่อนนะคะ จากนั้นเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ น้ำยาล้างระบบเกียร์ ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะเข้าเกียร์ D นะคะ เพื่อฟรีล้อ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำยาได้เข้าไปชะล้างสนิมและเขม่าทำให้ระบบเกียร์สะอาด ยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ค่ะ จากนั้นค่ะทีมช่างนะคะจะทำการต่อสายออยเกียร์จากระบบเครื่องยนต์เข้ากับเครื่อง เอ ที เอฟ Flushing นะคะ เพื่อทำการดึงน้ำมันเกียร์เก่าออกจากระบบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำการเบนน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ การบำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์เป็นวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปนะคะ จะสามารถนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพราะน้ำมันเกียร์เดิมที่เริ่มเสื่อมสภาพ จะเข้าไปผสมกับน้ำมันเกียร์ใหม่ค่ะ ทำให้น้ำมันเกียร์ใหม่มีอายุการทำงานที่สั้นลง ประสิทธิภาพไม่เป็นไปตามมาตรฐาน น้ำมันเก่าจะเริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นกรดกัดกร่อนชิ้นส่วนภายใน ส่งผลให้เกิดตะกอน ทำให้การทำงานของเกียร์ผิดพลาดได้ค่ะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์จะเข้าไปอยู่ในระบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วยลดการสึกหรอและความเสียหายของระบบเกียร์ ช่วยยืดอายุการทำงานของเกียร์ ทำให้เกียร์ทำงานดีขึ้น นิ่มนวล แม่นยำ เกียร์เบาเข้า smooth จังหวะในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ การเลือกใช้น้ำมันหล่อลื่นสำหรับเกียร์แต่ละรุ่นของรถยนต์นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือต้องเลือกใช้น้ำมันเกียร์ให้ถูกประเภทนะคะ เพื่อที่ระบบเกียร์จะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่เกิดความเสียหายต่อระบบเกียร์ค่ะ บำรุงรักษาระบบเกียร์ค่ะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ ช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืด บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ค่ะ ด้วย วี ที วัน Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ พร้อมกับไส้กรองเครื่องใหม่ค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะ ซันซอยเทอร์โบซิน เอส เอ็น น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์ เพิ่มพลังแรงแก่เครื่องยนต์ ปกป้องรักษาเครื่องยนต์ให้สะอาด กระจายคราบเขม่า ช่วยระบายความร้อน มีอายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานกว่าน้ำมันเครื่องทั่วๆไปค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ ลดการอุดตันที่หัวฉีดด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ สารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทดสอบระบบเครื่องยนต์หลังทำการซ่อมบำรุงนะคะ ก่อนที่จะให้ท่านสมาชิกไปทดสอบขับภาคสนาม
ครับทดสอบนะครับ Honda City Zx นะครับก็จับค่าสดไปด้วยนะครับจับค่าสดของระบบเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับแล้วก็วิ่งทดสอบภาคสนามนะครับหลังจากได้รับการดูแลจากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาถามคนขับดีกว่านะครับตอนนี้อาการรถเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นเยอะครับ
อาการก่อนที่มานี่เป็นยังไงเล่าให้ฟังอีกสักรอบหนึ่ง
เวลาวิ่งออก ออกตัวเงี้ย
ครับ
มันจะออกสะดุดสะดุด
อืม
แล้วก็เหมือนออกตัวไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่คือออกไป
ใช่ครับเหมือนไม่ค่อยใช่ครับ
ไม่เนียน
ครับ
นะครับอาการนี้เป็นมานานหรือยัง
รถผมก็เพิ่งซื้อมาครับ
เพิ่งซื้อซื้อมามีอาการมาเลย
ใช่ครับเป็นเลยอะ
มีของแถม
ใช่อะ
แล้วก็โปรโมชั่น
ใช่ครับ
นะครับที่เหลือคุณไปทำเอง
ฮะ
แล้วทำไมถึงมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ผมเปิดดู YouTube ดูดู YouTube เอาครับ
ครับ
ก็ขึ้นก็ขึ้นใหญ่ใหญ่จุนนิ่งเลยฮะ
เปิดดู ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลย
ใช่ครับ
นะครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
นะครับรถคันนี้คือซื้อมือสองมานะครับพร้อมของแถม
ครับ ครับ
นะครับไม่ไหวแล้วต้องทดสอบต้องมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วแก้ไข
ครับ ครับ
วันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็ ก็ทำทุกอย่างอะครับพี่
ทำทุกอย่างนะครับ flushing เกียร์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับน้ำมันเกียร์รู้สึกว่าเห็นอ่าน้องๆแจ้งมาว่าสกปรกมาก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เอาง่ายๆว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าของรถเดิมเขาใช้งานยังไง
ครับ
นะครับ แต่เราเป็นเจ้าของเจ้านายใหม่ของเขาเราต้องดูแลเขาแล้ว
ครับ
นะครับ นับหนึ่งใหม่ดูแลระบบทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ หัวเทียนคอยไฟปีกผีเสื้อวันนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ set up วาล์วใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ flushing เกียร์นะครับ และที่สำคัญที่สุดสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ที่อยู่ในรถคันนี้เราจัดไปเลยชุดใหญ่ชุดเต็มเลย
ครับผม
นะครับ เพื่อที่จะดูแลในส่วนของรถยนต์คันนี้ต่อไป
ครับครับ
นะครับ before after เลยก่อนและหลังตอนนี้แตกต่างกันเยอะไหม
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรเลย
ใช่ครับ
ได้ชัดเลย
ใช่ครับ
อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมาขับรอบแรก
ใช่ครับ
ความรู้สึกเปลี่ยนเลยไหม
ก็เปลี่ยนครับ
รถคันเร่งเป็นไงฮะ
เหยียบ smooth ขึ้นครับ เหยียบแบบพุ่งออกตัวได้ดีกว่า
ออกตัวดี
ออกตัวได้ดีดีกว่าเก่าครับ
ดีกว่าเก่าเลย
ครับ
ไอ้ทืดๆๆล่ะ
ไม่มี ไม่ค่อยมีนะฮะ
ยังมีอาการบ้าง
ตอนตอนออก ใช่มีนิดหน่อยแต่มันไม่เยอะไม่เยอะอะ
อ่ายังมีนิดหน่อย ครับ ตรงนี้
ตอนแรกที่มานี่ออกตัวออกตัวนี่เป็นเยอะเลยครับพี่
อ่า เป็นเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับ
โห ถ้ามันหายไปขนาดนั้นน่ะ มันแปลว่าแนวโน้มมันมาดีแล้ว
ครับผม
นะครับ นั่นแหละครับ ง่ายๆฮะขาดการดูแลเอาใจใส่มาจากเจ้าของเดิมแล้วนะครับ หน้าที่ของเจ้าของใหม่คือดูแลอย่างที่ผมบอก ตอนนี้ดูแลแล้วเรียบร้อยแล้วรถดีขึ้นแล้ว
ครับ
ชัดเจน
ครับผม
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันต่ออีกจุดหนึ่งเข้าซ้ายแล้วก็จอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทดสอบกันแบบ real time เลย ดูซิว่าจะมีอาการแบบที่ที่น้องเขาบอกหรือเปล่าว่าทืดๆๆออกไปหรือเปล่านะครับ อัตราเร่งก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยพุ่งด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อ่ะโอเคครับ เข้าเกียร์ D ครับ เข้าเกียร์ N เลยเกียร์ว่าง อ่า โอเคครับ อ่ะ พร้อมเดินทางนะครับ อ่า เข้าเกียร์ D เรียบร้อยนะครับ ดูซิ
ไม่ดังนะครับ
ไม่มีอาการแล้ว
ใช่ครับ ไม่ดัง
คันเร่งส่งมาเลย
ครับผม
นะครับ จบแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> จากราชบุรี
<chuckles>
มาจากราชบุรีตอนไหนฮะ ออกมา
ผมมาตีหนึ่งครับ กลัวรถติดเลยออกมาแต่มืดเลย
มาแต่มืดเลยตีหนึ่ง มาถึงกี่โมงครับเนี่ย
ใช่ครับ มาถึงก็ตีห้าครับ
ตีห้า มาคันแรกกลับคันสุดท้าย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ <chuckles>
เอาคันสุดท้ายไหม
ใช่ครับ
ใช่ <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้รถยนต์นะครับ ต้องรอการฟื้นตัวด้วยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะอาการที่มีอาการลักษณะแบบนั้นมีการจับปล่อยนะครับของระบบภายในของสมองเกียร์เนี่ยมันมีปัญหามาแล้ว
ครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับเรา calibrate ออกไปเรียบร้อยแล้ว learning เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลในส่วนของระบบเครื่องยนต์และเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือการฟื้นตัวแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ในสมองเกียร์นะครับ ในเกียร์เนี่ยยังมี O-ring ยังมีซีลต่างๆ ที่อยู่ในระบบอยู่
ครับ
นะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนได้นะครับ เราทำแค่สมองเกียร์ชุดบนนะครับ ก็ยังเห็นผลขนาดนี้เนาะนะครับใจเย็นอีกนิดนึงเกียร์จะนุ่มๆเลย
ครับผม ครับ
นะครับ แต่ความพึงพอใจนี่เป็นยังไงฮะ
เยอะ
จากสิบคะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่ครับ
เก้า เก้าสิบห้าเลยครับพี่
ให้เต็มเลยนะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับ ยิ้มยิ้มกลับบ้านครับ
ครับ
นะครับ หน้าที่ของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เราก็คือต้องดูแลนะครับ วันนี้อาจารย์ใหญ่ลงมือเองด้วย
ครับผม
อาจารย์ใหญ่ลงมาโอ้โหแบบโชคดีนะ
ครับ
นะครับวันนี้ช่วงนี้อาจารย์ใหญ่อยู่บริษัทด้วย
มามาแต่เช้าก็เจอเขาเลยครับ
ครับนั่งนั่งรออยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ อาจารย์ใหญ่ตื่นเช้าอาจารย์ใหญ่ตื่นเช้า นะครับ จะมา มาดูแลลูกค้านะครับ มาดูแลลูกค้าที่เดินทางมาไกลๆก่อน นะครับอ่ะโอเคสำหรับ Honda City Zx นะครับ ที่เดินทางมาจากราชบุรีก็ จบ นะครับ ยิ้มยิ้มกลับบ้าน นะครับ มาฟังเรื่องการรับประกันเอาไหม อยากฟังไหมเอ้ยเป็นประกันมันมีประกันด้วยเหรอพี่
ครับผม
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยเราทำงานเนี่ยเรามีประกัน
<chuckles> ครับ
ทุกคัน นะครับ เรามีประกันทุกคันนะครับ รถยนต์ถ้าเกิดเกิดปัญหานะครับ มาตรวจสอบมาดูแลนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายละ
ครับ
ในสิ่งที่ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราทำไป
ครับ
นะครับ อะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเสียหายนะครับ เปลี่ยนกลับเปลี่ยนทันทีนะครับ ถ้าเสียหายคือเปลี่ยนทันทีไม่มีค่าใช้จ่าย รวมถึงค่าแรงด้วย
ครับผม
นะครับ นี่เราดูแลกันแบบนี้นะครับ มาเป็นครอบครัวใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ไม่ต้องกลัว และที่สำคัญนะฮะ อยู่ราชราชบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
รถเกิดมีปัญหา โทรมาใหญ่ยนต์นะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเอาเบอร์อาจารย์ช่างที่อยู่ราชบุรีเนี่ย เอาให้ แล้วก็โทรไปหาเขา
ครับ
แล้วก็บอกว่าจากใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับ แค่นั้นเอง
ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพต่างๆ สามารถซื้อที่นู่นก็ได้
ครับผม
นะครับ หรือซื้อที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ได้
ครับ
ทาง Lazada Shopee ก็มีขาย
ครับ
โอ้ หลายช่องทางเลยสำหรับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ รถมีปัญหานะครับ รถยนต์มีปัญหานะครับ เครื่องยนต์มีปัญหานะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ก็สามารถปรึกษาสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โทรปรึกษากันนะครับ หาข้อมูลนะครับ เรามีข้อมูลเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าเพื่อดำเนินการแก้ไขเบื้องต้น นะครับ ได้นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน พร้อมส่งกลับราชบุรี
ครับผม
ราชบุรีอยากกลับยัง
อยากแล้วครับ
อยากแล้วเนาะอ่ะ
มาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เช้ามืดเลย <chuckles>
อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรา อ่าเพื่อนสมาชิกก็มาส่งพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ Honda City Zx นะครับ จากราชบุรีกับอาการเกียร์กระตุกนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ